สวัสดีค่ะ เคที่จาก DJ KATHY Channel กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างสบายดีกันทุกคนนะคะ เคที่ก็สบายดีค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้าน เพิ่งเลิกงานกลับมาถึงบ้านสักพักใหญ่หนึ่งแล้ว สามีเคที่แกก็ทำงานอยู่ในห้อง master room นะคะ ยังไม่เสร็จ เคที่เองก็อยู่บรรยากาศที่บ้านเลยในครัวนะคะ อยู่ตรงห้องนั่งนั่งเล่นนั่งกินข้าว ด้านนอกค่ะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยอากาศมันจะเย็นมากแล้วก็ค่ำเร็วมืดเร็วนะคะ ก็มองไม่เห็นอะไรแล้วด้านนอก ก็เลยไม่ได้เปิดมูลี่นะคะ เป็นไงกันบ้างคะทำอะไรกันอยู่นะคะ วันนี้เคที่มีเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟัง ที่จะมาแชร์ให้ฟัง เพราะว่าเป็นเรื่องที่เคที่ ได้ไป เจอได้ยินได้สัมผัสได้พูดคุยมา เรื่องที่เคที่จะเล่าก็เป็นเรื่องของป้าคนไทยคนหนึ่งซึ่งเคที่ไปเจอป้ามา เมื่อวาน คือเมื่อวานเนี่ยเคที่ไปช็อปนะคะเมื่อวานไปช็อปแล้วก็ไปเจอพี่สาวคนไทยที่รู้จักกันก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แล้วเราก็ไปรู้จักกันแล้วก็พอเราเห็นกัน เราก็คุยกันพูดทักทายกันถามทุกสุขนะคะคนไทยด้วยกันสวัสดียกมือไหว้ แล้วก็คุยว่าพี่สาวเขากลับไทยไปแล้วนะคะหลายเดือนแล้ว แล้วก็จนกลับมาออสเตรเลียแล้วส่วนเคที่เนี่ยนะคะยังไม่ได้กลับพี่สาวเขาก็ถามเคที่ว่า มี plan จะกลับตอนไหนอะไรยังไงเคที่ก็บอกไปว่าประมาณสัก2 เดือนกว่าหนูก็จะกลับไทยแล้วนะคะพี่อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็บอกเดี๋ยวเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาก็แนะนำเรา เพราะว่าเขาก็มาอยู่ที่นี่นานแล้ว แล้วก็พี่สาวเขาก็เป็นคนขยันนะคะ แกทำงานอยู่ที่ร้านนวดไทย ซึ่งเคที่ ก็ปวดแขนพอดีเลย ก็เลยถามพี่แกว่าพี่เนี่ย ถ้าจะไปนวดเนี่ยคิดราคาเท่าไรอะไรคุยกัน พี่เขาก็เลยบอกว่าเคที่ถ้าจะมานวดเนี่ยไม่ต้องมาหาพี่ที่ช็อปก็ได้ที่ร้านก็ได้ ให้ไปหาพี่ที่บ้าน เพราะว่าพี่จะไม่มาทำงานที่ร้านนวดเนี่ย วันจันทร์อังคารจันทร์คือหมายถึงว่าจันทร์อังคารพี่จะนวดอยู่ที่บ้านที่บ้านพี่ ส่วนเสาร์อาทิตย์พี่ก็จะมาช่วยมาทำงานที่ร้านนวดไทยร้านที่อยู่ในช็อปที่ที่ไปเมื่อวานช็อปโคนะคะ แกก็เลยให้เบอร์โทรศัพท์เคที่ไว้ เคที่ก็มีการ save เบอร์นู่นนี่นั่นในขณะที่ยืนคุยกันอยู่เนี่ย ตาเคที่ก็มองไปเห็นป้าคนไทยคนหนึ่งเดินเข้ามาในช็อปโคเหมือนกัน ทีนี้เคที่ก็ในระหว่างที่คุยกับพี่คนไทยอยู่เนี่ย ป้าเนี่ยก็ ยื่นหน้าเข้ามานะคะในขณะที่เคที่คุยกับพี่สาวคนนี้อยู่ ยื่นหน้าเข้ามาแล้วบอกอ้าวคุยอะไรกันอยู่คนไทย ว่ายังไงคุยอะไรกันอยู่ เพราะว่าป้า กับพี่สาวเนี่ยเขารู้จักกันอยู่แล้วนะคะป้าก็เลยยื่นหน้าเข้ามาแล้วก็มาถามว่าคนไทยสองคนนี่คุยอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยลักษณะ คือเหมือนแซวเคที่ใส่หน้ากากนะคะ ส่วนพี่สาวที่ยืนคุยกับเคที่แกไม่ได้ใส่หน้ากากแล้วป้าก็ไม่ได้ใส่หน้ากากแกก็ทักอย่างนั้น พอทักเสร็จแล้วเคที่ก็เลยยกมือไหว้นะคะสวัสดีค่ะป้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นคนไทยแล้วก็ ป้าแกอายุมากกว่าเคที่เนาะเราก็ทักทายสวัสดียกมือสวัสดียกมือไหว้ หลังจากนั้นแล้วป้าก็เดินละไปนะคะแกก็ไปเดินซื้อของของแกแล้วทีนี้เคที่ก็คุยอยู่กับพี่คนไทยประมาณสัก 2-3 นาทีได้ เคที่ก็เลยบอกพี่ว่า งั้นพี่หนูขอตัวนะเคที่ขอตัวเดี๋ยวไปเดินซื้อของแล้วก็จะได้กลับบ้านก็แยกย้ายกันต่างคนต่างเดินในขณะที่เคที่เดินช้อปปิ้งหรือซื้อของเลือกของอยู่ก็ไปเลือกหมูเลือกเนื้ออะไรอย่างเงี้ยดูผักดูอะไรอย่างเงี้ย ป้าคนไทยที่ยื่นหน้าเข้ามาทักทายเนี่ยแกก็มาสะกิดแขนเคที่แบบนี้ค่ะอีหนูอีหนู เพิ่งมาอยู่ที่นี่เหรอเพิ่งมาเหรอทำไมไม่เคยเห็นหน้าเลยป้ามาอยู่ที่นี่นานแล้วจนได้สัญชาติแล้วไม่เคยเห็นหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ย เคที่ก็เลยบอกว่าหนูมาอยู่ที่นี่ได้2 ปีกว่าแล้วค่ะเพราะว่าหนู ติดโควิดแล้วก็ยังไม่ได้กลับไทย อะไรอย่างเงี้ยก็คือบอกป้าไปแล้วก็ป้าก็เริ่มคุย เริ่มสนทนาเลยแล้วป้าก็ถามเคที่ว่า ทำงานอะไรล่ะเราน่ะทำงานอะไร พักอยู่ที่ไหนทำงานอะไร เนี่ย ป้าก็บอกว่าป้าน่ะทำงานอยู่ร้านอาหารไทยร้านหนึ่ง อยากมีงานทำไหมทำงานอะไรตอนเนี้ยอยากหางานทำไหม ร้านอาหารไทยที่ป้าทำอยู่เนี่ยเขาอยากจะรับคนงานเพิ่มคือช่วยทำครัวในครัวเนี่ยอีก2 คนป้าก็เล่าให้เคที่ฟังแบบนี้นะคะเคที่ก็เลยบอกว่าหนูทำงานอยู่กับสามีค่ะป้าป้าก็ถามต่องานอะไรกับสามีเนี่ยทำงานอะไรเคที่ก็บอกไปว่าทำธุรกิจแบบนี้สามีมีธุรกิจแบบนี้อยู่ในเมืองนี้ถ้ามีโอกาสป้าก็แวะไปนะคะก็จะไปเจอหนูอยู่ที่นี่แทบจะทุกวันหลังๆเคที่เข้าออฟฟิศกับแอคครีมเนี่ยแทบจะทุกวันแล้วป้าก็ถามต่อว่าอ้าวไม่ได้เลี้ยงลูกอยู่บ้านเหรออะไรอย่างเงี้ยมีน้องยังเนี่ยเคที่ก็เลยบอกว่าไม่ได้เลี้ยงค่ะป้าเพราะว่าหนูยังไม่มีน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ช่วยสามีทำงานนะคะบอกป้าไปแบบนี้แล้วทีนี้ป้าก็บอกว่า มาอยู่นี่หลายปีแล้วเนี่ย2 ปีกว่าเคที่บอกไปนะว่ารู้จักใครบ้างมาอยู่เนี่ยมาอยู่นานๆ เคที่ก็เลยบอกว่านึกถึงป้าเลี่ยมไงคะเพราะว่าป้าเลี่ยมเนี่ย คงจะมีคนรู้จักเยอะเพราะว่าป้าอยู่ที่นี่เนี่ย47 ปีแล้ว เคที่ก็เลยบอกว่าหนูรู้จักป้าเลี่ยมค่ะอะไรอย่างเงี้ยบอกป้าไปนะคะป้าก็เลยบอกว่า ยายเลี่ยมป้าก็รู้จักสนิทกันเป็นเพื่อนกันแต่ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้สนิทกันแล้วเพราะว่าทะเลาะกันกับผัวป้าป้าเล่านะคะเคที่ก็ ทะเลาะกันกับผัวป้าคิดในใจนะคะเสร็จปุ๊บป้าก็ถามเคที่ว่าเดี๋ยวนี้ ยายเลี่ยมน่ะเดินขากระเพกกระเพกอยู่หรือเปล่าเราก็เอ้ย ป้าพูดเหมือนบูลลี่อะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่โอเคแล้ว ก็เลยบอกว่าป้าคะ คือไม่ได้ตอบอะไรตอบแค่นั้นเคที่ก็เลยบอกป้าคะงั้นหนูขอตัวนะคะเดี๋ยวหนูจะไปเดินดูของฝั่งนู้นอะไรเงี้ยไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยเคที่ก็เดินไปสักพักหนึ่งป้าเดินมาหาเคที่ใหม่แล้วก็มาถามว่า ธุรกิจน่ะทำอะไรบริษัทชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะถามเคที่เคที่ก็แบบ บริษัทชื่อนี้ เข้าไปในเว็บไซต์นะคะป้า www.greenpac.com.au เข้าไปเช็คดูนะคะป้าถามเราว่า แล้วที่บริษัทน่ะรับสมัครคนงานไหม ป้ามีลูกชายป้ากำลังมองหางานทำอยู่ถามสามีให้หน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะเคที่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยว ให้ลูกชายป้าน่ะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของบริษัทซึ่งตอนนี้ทางบริษัทของเราเนี่ยก็รับคนงานเพิ่มอีก3คนนะคะรับคนงานเพิ่มอีก3คนซึ่งก็รับอยู่นะคะการจะหาคนงานก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะก็รับอยู่ก็เลยบอกป้าไปแล้วก็บอกว่าป้าก็ให้ลูกชายป้าเข้าไปดูป้าหันมาถามเคที่อีกว่าตกลงบริษัทเนี่ยชื่ออะไรเคที่ก็สะกดให้ป้าฟังเลยว่าบริษัทชื่อนี้เข้าไปดูนะคะป้าก็เลยแบบว่ายกมือไหว้ว่าโอเคหนูขอตัวนะคะอะไรเงี้ยไปเถอะไปเถอะอะไรเงี้ยเคที่ก็ ถามคำถามไปเยอะมากป้าถามเคที่นะคะทำงานอะไร กำลังมองหางานอยู่ใช่ไหม ทำอะไรอยู่ตอนนี้หรือว่าอยู่บ้านเลี้ยงลูกผัวแม่ออกไปทำงานหรอผัวทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือป้าถามเคที่ไปเยอะมากถามแบบส่งๆถามงั้นๆในความรู้สึกเคที่นะคะถามแบบไม่ต้องการคำตอบเลยนะคะแล้วป้าพูดเร็วมากนู่นนี่นั่นแล้วป้าก็พูดไปเรื่องอื่นนะคะไม่มีช่องให้เคที่ได้ตอบเลยเคที่ก็เลยว่า คนประเภทนี้ก็มี นี่ก็เป็นสิ่งที่เคที่เจอมา แล้วก็เคที่มาอยู่ออสเตรเลีย2ปีกว่าเนี่ยเคที่ก็ได้เจออะไรมา หลายๆอย่างเจอคนมาหลายรูปแบบมากนะคะทั้งที่อยู่ที่ไทยแล้วก็อยู่ที่ต่างประเทศตอนนี้เจอมาหลายรูปแบบมากแล้วก็เคที่ก็เชื่อว่าเพื่อนๆของเราบางคนอาจจะเคยเจอคำถามแบบนี้เหมือนกับที่เคที่เจออาจจะเจอหรืออาจจะเจอมากกว่าเคที่ด้วยซ้ำเพราะว่าเคที่ว่าใครที่มาอยู่ที่ต่างประเทศเวลาคนไทยเจอกันก็มักจะถามคำถามกันแบบนี้นะคะเคที่ก็เลยไม่รู้ว่าป้า ถามเคที่แล้วจะได้คำตอบอะไรนะคะเพราะว่าถามไปแล้วป้าก็ไม่ได้สนใจอะไรอย่างนี้นะคะถามไปแล้วก็มองเราน่ะมองแบบสูงต่ำสูงต่ำ มองยิ่งกว่าไฮโลอีกนะคะเคที่ก็เลย คือเคที่ใส่หน้ากากแต่ว่าเคที่ก็ รู้ได้สัมผัสได้กับ เขาเรียกอาการป้ามันออกอะไรอย่างนี้นะคะตอนแรกเนี่ยถามเราหลายอย่างมาก เรายังไม่ทันจะตอบก็ลักษณะเหมือนจะชวนเราไปทำงานนะคะบอกว่าตัวเองทำงานอยู่ร้านอาหารไทยร้านหนึ่งแล้วเขาก็กำลังรับสมัครคนงานอยู่อะไรเงี้ยพอเราบอกเราทำงานอยู่กับสามีก็มาถามเราว่ามีตำแหน่งว่างไหมลูกชายป้ากำลังมองหางานทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยพอเราบอกชื่อไปก็จำไม่ได้ซะงั้นบอกไป 2-3 รอบก็ยังจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทีนี้ก็เลยมาแชร์แล้วมาเล่าให้ฟังเผื่อใครจะเจอ เหตุการณ์เจอ เรื่องราวคล้ายๆกับเคที่เดี๋ยวก็ลองเม้นต์มาแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังดูเนาะมาแชร์ให้กันฟังดูนะคะคลิปนี้เคที่ก็จะมา จบไว้แต่เพียงเท่านี้มาแชร์ให้ฟังแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมีเรื่องอะไรหลายๆเรื่องที่ยังไม่ได้เล่าก็จะทยอยเล่าให้ฟังดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะอากาศที่ออสเตรเลียอย่างที่บอกไปว่าอากาศค่อนข้างเย็นเพราะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วเนาะดูแลสุขภาพกันให้ดีแล้วก็กลับมาเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะไปแล้วค่ะสู้ตายค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีค่ะ